สวัสดีค่ะ รายการ Healthy Kitchen สุขภาพดีๆที่พร้อมเสิร์ฟ สำหรับใครที่เป็นสายทานข้าว วันนี้นะคะ เรามีเมนูข้าวมานำเสนอค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูข้าวยำอกไก่แซ่บกันนะคะ จะน่าทานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีอกไก่นะคะ มะนาว พริกป่น น้ำปลาโลโซเดียมนะคะ น้ำตาลเล็กน้อย ข้าวคั่ว หอมแดง หอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกไก่ก่อนนะคะ ปกติยำไก่แซ่บเนี่ยเราจะใช้เป็นไก่ทอดใช่ไหมคะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นอกไก่ลวกกันนะคะ เพื่อลดไขมันในเมนูค่ะ อกไก่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักใส่จานไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเครื่องยำกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราใส่พริกป่นลงไป ปริมาณก็ตามความชอบของแต่ละบ้านค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ คลุกให้เข้ากันได้เลยค่ะ ใส่ผักที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวยำอกไก่แซ่บค่ะ เมนูนี้นะคะ พลังงานทั้งหมดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ โดยมีโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัม คาร์โบไฮเดรต เก้าสิบสี่ กรัม ส่วนไขมัน สิบแปด กรัม ข้าวยำอกไก่แซ่บมีคุณประโยชน์จากหัวหอมและสมุนไพร อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความดันโลหิต และไขมันในเส้นเลือด และยังช่วยแก้หวัดคัดจมูกได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ กับรายการ Healthy Kitchen สุขภาพดีๆที่พร้อมเสิร์ฟ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ